Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวชาวโคกเมากับโรงเรียนบ้านโคกเมาค่ะ ดิฉันสุชาดาชัยวันนะคะ รับผิดชอบเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ห้องข่าวชาวโคกเมานะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์กิจกรรม ข่าวสาร หรือแม้แต่การจัดการเรียนการสอนค่ะ ที่เกิดขึ้นภายในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ค่ะ และวันนี้นะคะก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมานำเสนอค่ะ มาดูข่าวแรกกันนะคะ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ทางฝ่ายบริหารงานบุคคลของโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะ ได้จัดกิจกรรมอบรมพัฒนาเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะ ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA และในวันนั้นเองนะคะ ได้รับเกียรติจากท่าน ดร.สุทธิลักษณ์ โรจนหัสดิน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 เป็นประธานในพิธี พร้อมบรรยายพิเศษในครั้งนี้ด้วย ซึ่งได้ให้แนวคิดและสร้างความตระหนักในการพัฒนาตนเอง และแนวทางการจัดการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางโรงเรียนบ้านโคกเมา ขอขอบพระคุณท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมาค่ะ ท่านผอ.อาจินศรีสังนะคะ ได้เข้าร่วมพิธีมอบเงินทุนพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 นั่นเองนะคะ ให้แก่สถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ในจังหวัดพื้นที่สงขลานะคะ ที่ร่วมมือกับหน่วยงานในสังกัดนะคะ ปรับสถานศึกษาให้เป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ หรือสถานที่กักตัวนะคะ หรือศูนย์พักคอยนั่นเองนะคะ ณ หอประชุมเขาน้ำค้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 ค่ะ โดยในงานนี้นะคะ ได้มีนายเจษฎาจิตรรัตน์ค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีนะคะ มาดูข่าวประชุมออนไลน์กันบ้างนะคะ ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 11 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ คณะผู้บริหาร คณะครูผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ การขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาค่ะ หรือเราเรียกว่า ITA ออนไลน์นะคะ ประจำปีงบประมาณ 2564 ค่ะ โดยการประชุมผ่าน Google Meet นะคะ ค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะคะที่ลืมไม่ได้เลยนะคะภายในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือการพัฒนาสนามหญ้าบริเวณหน้าอาคารเรียนใหม่กันค่ะ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการอาจินสุขศรีสังนะคะท่านได้นำคณะครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะคะรวมทั้งการมีส่วนร่วมนะคะจากชุมชนค่ะจากผู้ปกครองนักเรียนนะคะศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะคะมาช่วยกันปลูกหญ้าแล้วก็พัฒนาสนามหญ้านี้เพื่อน้องกันค่ะ เพื่อสนองเจตนารมณ์นะคะของอดีตท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะท่านผอ.มารยาหมัดอดัมนะคะท่านได้ช่วยระดมเงินทุนนะคะจากผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ผู้ที่ช่วยเหลือโรงเรียนมากมายเลยนะคะเพื่อที่จะสร้างสนามหญ้านี้เพื่อน้องกันนะคะและอีกหนึ่งท่านที่ลืมไม่ได้เลยก็คือท่านประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะนายคนชัยดินเดมนั่นเองนะคะทางโรงเรียนบ้านโคกเมาขอขอบพระคุณท่านทั้งสองไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในการพัฒนาอาคารสถานที่นะคะหรือการพัฒนาบุคลากรนะคะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาทั้งสิ้นเลยค่ะทางโรงเรียนบ้านโคกเมานะคะฝากให้ทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าพลาดกิจกรรมดีๆจากโรงเรียนบ้านโคกเมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ